ชึบ
แล้วก็ได้
อีกหนึ่งแต้ม พันโค้งบานนี่ ไข่แน่อยู่ครับไข่แน่อยู่ ของเพิ่นมึงอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม มึงอีกแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆ ชึบ ไม่หรอกครับ มีเวลากะมานั่งเล่นนั่งตกนะครับขั้นบ่คานขั้วพี่น้อง บ่มีเวลากะ ไปขายของต่อแล้วครับ มาแล้วครับคันโกงมาแล้วอึบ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  ฮึบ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  โอ้ดอกนี่มันเว้ย ได้ทั้งปลาคดได้ทั้งปลาหอย พี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อนะครับที่ขายของผ่านมาทางหมายริมทางนะครับ เขาบอกให้พลาดโอกาสคือเก่าพี่น้อง ก็มาแวะมาซองมึงคือเก่าล่ะครับ ก็มาลุ้นกันว่ารอบนี้สิมีโตหรือบ่นะครับน้ำกะรู้สึกว่าจะหน่อยกว่าเก่าแล้วนะครับพี่น้อง น้ำเริ่มเห็นโขดหินแล้วนะครับ มีโตหรือบ่นะครับก็รอลุ้นรอติดตามครับ อ๋อไม่แหลกแหกมันพี่น้อง พอโตหรือบอนะครับ ชึบมาแล้วครับ ยังมีโตคือเก่าพี่น้อง แต้มแรกมาครับ ใส่หน่อยใส่หน่อยแต้มแรกสำคัญเสมอ เก็บแต้มไปก่อน
ขัวได้อยู่ดอก ไม่ได้ใช้ไม่เด็กไม่บ่ได้เอามา เอาปลาในเด้อจ้า ไม่ใหญ่ไป โตเด้อ ไปว่าแล้ว
เขาก็ย้อนนี่ละ
พ่อกะยอน
เขาก็กินเขาแล้ว เรื่องนี่บ่
แม่
มันรถไงเขาบ่ฮอดติล่ะ ครับไม่ต่อไป เชิบท่านโกงมาแล้ว
โอ้
ปลาเข็ง
ปลากดจ้า
บ่มันปลาเข็ง ของเพิ่นครับของเพิ่นหนึ่งแต้ม
ก็เป็นสีนี่ สีเขียวไปหมดเลย
บ่ได้จับหนากล้องบ่
ครับอยู่
ได้แล้วบ่ โอ้ปลากินแต่งามเสืองบาทผู้หนึ่ง
เงินบาทที่เอาเบ็ดไป
โตสวยๆเลยบานพี่น้อง ชึบมาแล้วอุ้ยฝงลงเลยวะ ตัวบ่ใหญ่ครับตัวบ่ใหญ่ เก็บแต้มไปเรื่อยๆก่อนครับ ซ้ำเวลา
บาทก็ ดูว่าเราโกง
ถึงต่อครับถึงต่อ ชึบมาแล้วครับ ตัวบัวใหญ่คือเจ้าพี่น้อง โอ้ยตัวน้อยๆนึง พอสิทธิ์บ่หรอแนวนี้
ปล่อยที่น่ะ
ไปเป็นไงทั้งพุ่น ชึบ
จำมาได้ไหม
อีกหนึ่งแต้ม
โอ้ย
ยกออก ใช่หรือว่ามีบ่ ชึบ ตัวหน่อยมันไหล ดึงง่ามตัวน้อยเอา พันโค้งบานนี่ ไข่แน่อยู่ครับไข่แน่อยู่ ของเพิ่นมาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม มาอีกแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆ
แต่อันนั้นใส่ เอามาไปโซ่กัน
ชึบ ขันกลัวมือแล้วครับ อีกหนึ่งแต้ม
ก็ไม่ใหญ่เอาอยู่วันนี้
ชึบมาแล้วครับ มาแล้วอีกหนึ่งแต้ม
เอาอยู่วันนี้ ฮะ
อยากจะเจ้าแล้วอีกหนึ่งแต้
เจ้ายังตัวใหญ่เลย
ม
เอาเลือดล่อพ่อเคยเห็นตั้งแต่เจ้าเห็น
เอาเลือดเอาโค้งไก่แล้วครับอ้อย
ไม่ละมาเย็นของ เออ
โอ้ยคนทำไม
ยาเนี่ย เอาเจ้าก็เอาใส่เจ้าก็ยังเอาใส่ได้
มีแล้วเจ้า
มาว่ากันได้ นักเบิ่งนักแข่งนะ
ครับ
แข่งติดเบ็ดคือกันนั่นก็ได้
ลองเบิ่งลองเบิ่งมีโอกาสก็มาลองเล่นเบิ่ง
ไว้บ่มีเวลาขายของอย่างเงี้ย
คือกันแล้วก็ขายของอันนั้นรถ จอดพักกินข้าวกันแล้วลองเบิ่งซื่อๆ ชึบ ชึบ แค่อยากบอกให้ฮู้ว่ามีโตคือเก่าพี่น้องหมายริมทางนะครับ โตปลาหางใส่พ่อใหญ่นะพี่น้องขั้นบ่คานขั้วกะมานั่งเล่นนั่งตกเอาเด้อ ฮึบ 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 อีกหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มของเพิ่น
ไปต่อ
โอ้ยบ่ถือ ชึบ ไม่หรอกครับ มีเวลากะมานั่งเล่นนั่งตกนะครับขั้นบ่คานขั้วพี่น้อง บ่มีเวลากะ จะไปขายของต่อแล้วครับ มาแล้วครับคันโกงมาแล้วอึบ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 
ไหนยังมาน่ะ
ฮึบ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 
หอยก็มี
โอ้ดอกนี่มันเว้ย ได้ทั้งปลาคดได้ทั้งบักหอย พี่น้อง เฮ้ยมาได้อีกแล้วครับ
ได้บอกไว้นะ
แต่ว่าหอยคือกันบ่
ไว้กันยา
<laughs> โอ้ยทั้งบอกหอยทั้งปลาคือกันละพี่น้อง
นี่บอกไว้ข่อย
เออ
บอกไว้กับมา
โอ้ผู้มีเวลามาตกเอาด้วยครับนี่
เว้ยที่ขวก็มาเอารวด แต่ว่าแต่สิ
ผู้ใดดูขั้ว
เอามาย้อนอีก
เอาอีกกี่ประโยชน์ เอาอีกเอาอีกสันเอา
แล้วหลังมัน
จักไม่ เอาอีกแล้วทีนี้ให้ตะกินตัวนี้
สร้างว่า
เออตัวงามเนี่ยไอ้ตัวล่ะดอกนี่ ชึบของไงมาหรอบาน แล้วครับคันโกงมาแล้ว โอ้ตัวงามละบานนี่ ปึ๊บปึ๊บ ใส่สวยครับใส่สวยตัวนี้ ชึบอุ้ยฟงดง ดำปื้อปื้อตัวนี้ แดดแล้วพี่น้อง ชึบ ก่อนไปขายของพี่น้องชึบชึบชึบ
ไว้อีกอ่ะ
แต่ทั้งบอกหอยทั้งปลาอีกเหรอ
ไว้อีก
โอ้ตัวน้อยตัวนี้ปล่อยซะ
ว่าอยู่
โอ้ ไปอีหลายคำไปไงทั้งพุ่น ไปขายของแล้วนะครับพี่น้อง
สวย
ไว้มีเวลาก็ มานั่งมาเล่นนะครับ
รู้เลย
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
ไปแล้วไปแล้วมาเอาเด้อพี่น้องผู้ใดว่
เก็บเบ็ดก่อนเพิ่นสิพาสิอีกสิบ่ได้ขายของ ครับสำหรับหมายริมทางในมือนี่เนาะครับเนาะเวลากะมีบ่หลายคือหมู่เนาะพี่น้องเนาะกะจะพาออกไปขายของนะครับ น้ำกะยังมีพอได้เล่นอยู่นะครับน้ำกะถือว่ายัง พอได้ตกอยู่นะครับน้ำกะ อ่อนแน่แล้วนะครับแต่ว่าตัวปลากะ มีมาเรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่าก็ตัวบ่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็อยากขายของนะครับกะมาเช็คเบิ้งนะครับ พอได้รู้ว่ายังมีโตอยู่นะครับเนาะกะปลาที่ได้นะครับ ก็ได้ต้มหนึ่งพี่น้องได้อ้อมหนึ่งนะครับ ครับผมขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่เข้ามาและเบิ่งรับชมนะครับแล้วก็ผู้ที่กดติดตามให้นะครับ ครับก็ฝากติดตามไปนะครับจะไม่ได้พลาดหมายเด็ดๆนะครับแล้วก็คลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ หมายริมทางครับผม